โอ้ย ให้ลูกชายถ่ายรูปให้ แสนจะปวดหัว ถ่ายเอง หัวเราะเอง รูปที่ได้ทุกคน ชัดมาก บอกลูกชายว่า ถ่ายเอาให้สวยๆนะ รูปที่ออกมา มืดตึ๊บ หน้าก็บ่ชัด โตก็บ่เห็น แสงก็บ่มี หัวก็ฟู หูดำขี้หลี บ่มีแนวเบิ่งเลย ถ่ายเอง หัวเราะเอง โอ้ย จักสิให้เขาว่าจั่งใด บ่มีอิหยังสมบูรณ์แบบเลย เบิ่ง มีแต่รูปงามๆพุ่นน่ะ สวยหรือยัง สวยหรือยัง สวยแล้วแม่ สวยแล้วแม่ ขำขี้แตกขี้แตน จักสิว่าจั่งใดทุกคน ผู้รับชมรับฟังจ๋า ทนเบิ่งเอาแน่เด้อเบิ่ง ขาวจึ่งขึงเลย เห็นแล้วรู้สึกดี เบิ่งเอาเด้อทุกคน นี่แหละเพิ่นบอกว่าขอหน้าชัดๆ มืดตึ๊บ ได้ส่องไฟหาเลย คนงาม คนงามเมืองบุรีรัมย์ เฮ้ย อดเอาจักสิเฮ็ดจั่งใดเด้อท่านผู้ชม นี่แหละ ชัดสุดแล้วเพิ่นว่า งามกะด้อกะเดี้ย งามบ่เผื่อบ่แผ่ งามบ่เกรงใจชุดสีชมพูเฮาเลย กระเป๋า